สวัสดีครับ ผมนัท Samino นะครับ วันนี้ว่าง เลยมา อัดคลิปยิงเซิร์ฟเล่นนะครับ ตอนนี้ก็อยู่เซิร์ฟ 1/2นะครับ
You win.
ใครสนใจก็ตามมายิงกัน ได้นะครับผม อัดคลิปกันเล่นทีมขำๆเมื่อกี้เข้ามาวินแรกกระตุกมาก ตอนนี้ยังไม่หายเลยครับเนี่ย จำได้
Fire in the hole!
Fire in the hole! Fire in the hole!
อู้
Fire in the hole!
ระเบิดเต็มตัว บนหน้าต่างนะครับระเบิด
Enemy down.
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเพื่อนยิงหลังแล้วครับ สวยงามเพื่อนหลังแตก
Fire in the hole!
กระตุกมากครับพอดีมีน้องแนะนำมาว่าให้อยากให้ภาพชัดต้องปรับที่ Capture นะครับ ผมลองปรับแล้วแต่ว่า คอมไม่ไหวครับ คอมไม่ไหวจริงๆกระตุกมากมาย แต่ก็ขอบคุณนะครับ ใครพอจะมี อุปกรณ์คอมเหลือใช้แบ่งให้ผมบ้างก็ได้นะ <laughs> เศษอุปกรณ์คอมอะไรอย่างเงี้ย เพราะคอมตอนนี้ไปหมดแล้วครับ เล่นกระตุกมาก เล่นค้างก็มีนะ แต่ดีแล้วครับฝึกไว้
You win.
เล่นคอมกากๆเวลาไปแข่งจริงๆเจอคอมลื่นเงี้ย ความสามารถเราจะบวกเพิ่มมาอีกสักเท่าหนึ่งได้
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
มีนะครับ
Fire in the hole!
Fire in the hole!
Enemy down.
สวยงาม โอ้เพื่อนปิวหมดแล้วครับตอนนี้ เสียงอยู่กลางส้ม ลงส้มแล้ว เฮ้ย เอ้าไม่ตาย ตาย
You win.
งงครับตกใจเหมือนกันอยู่ดีวิ่งลงมาอยู่ข้างกันเลย เขาก็ไม่เห็นเราก็ไม่เห็นเนาะ <laughs> แต่เราก็หากันจน เจอใช่ไหมครับ
Fire in the hole! Fire in the hole!
Fire in the hole! Fire in the hole! Enemy down.
A time bomb is placed in position.
อ้าว สว่างแล้วครับ โอ้ย
Fire in the hole!
ตายหมดทีม ชื่อซ้อนอ่ะ หลังส้มจ้า หลังประตูจ้า เฮ้ยไม่ตายตายดิ โหครับตอนนี้พก โอ้ไม่ตาย โอ้
Mission failed.
ไม่ไม่ไม่ อุ้ยระเบิดขึ้นเบียงนะครับ แฟดเข้ามาด้วยหน้าตึกเยอะครับ ใต้ท่อมี ห้องเลดพังแล้วครับตอนนี้ อ้าวระเบิดเราได้กินขึ้นมาคนนึง ในสไตล์ผมไม่ค่อยชอบอยู่นิ่งนะครับเดินทั่วแมป อยู่นิ่งไร้ประโยชน์ครับ เดินเกม อย่างเดียว ทำประโยชน์ให้เพื่อน วิ่งหนีไปแล้วตัวหนึ่งครับ ตายไปแล้วครับจุดเกิดนะครับเมื่อกี้ ตาย
You win.
อยู่กับที่น่าเบื่อครับจำเจสไตล์ มันไม่เล้าอารมณ์ครับ
Fire in the hole!
Fire in the hole!
Fire in the hole!
โอ้หน้าหายครับเซฟชีวิตได้
Enemy down.
บางทีก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับการเดินเกมเนี่ย ถ้าโดนฟรีก็กลายเป็นเสียเปรียบเขาเหมือนกัน
Fire in the hole!
สไนท่อ
Fire in the hole!
เดินมาครับเลือดน้อยก็เก็บได้นะครับ sniper เพราะ sniper 1นัดต่อ1คนอยู่แล้วนะครับ ใต้ท่อตัวนึง เลือด10เก็บได้หรือเปล่า โหใต้ตัวนึงโอ้ น่าเสียดาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าดีแล้วครับเลือด10อย่างน้อยเก็บได้นะครับไม่ถ่วงทีม <laughs> โอ้ น่าเสียดายน่าเสียดายเป็นไรครับความหวังอยู่ที่ไดโนครับ โฮกโฮกไอพีขึ้นแล้ว ตัวนึง ทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าไม่ได้
You lose.
แต่ก็อะไรตามมาครับ2-4 เปลี่ยนทิศทางกันเล่นมากครับ
Fire in the hole!
อยู่กับที่เดิม
Fire in the hole!
Fire in the hole!
ๆอ้าวเพื่อนนำด้วย ฮีโน่ครับไปดิ ลุย อ้าว
Enemy down.
โอแรก อ๋อมีเพื่อนซ้อนด้วยเกือบไป แจ้งตำแหน่งให้เพื่อนบ่อยๆนะครับ การแจ้งตำแหน่งสำคัญนะครับ ช่วยเหลือทีมได้เยอะ พยายามฝึกแจ้งตำแหน่งกันเยอะๆก็ดี บางทีเราเจอศัตรูแล้วเราเงียบเพื่อนเราก็ไม่รู้มันอยู่ไหน อ้าวโดนหัวแล้วครับ ศึกดวลมีดครับ โอ้โหได้ตายไป2คนที่3มาครับ เอาครับ จะกู้นายเพื่อนได้ไหมครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โดนโจะตายครับ
You lose.
ยกให้เลยครับ เทพมีด โอ้แฟนผมครับ แฟนผมไงล่ะ <laughs> โหดเหลือเกินนะครับ
Fire in the hole!
Fire in the hole! Fire in the hole!
Enemy down.
ฟันไป3เฉาะไป3หัว sniper ต้องเช็คทุกจุดนะครับ โอ้ยไม่โดน แม่
Fire in the hole!
เสียเหลือเกิน
Fire in the hole!
Fire in the hole!
สวยงาม ทีมค่อนข้างจะเป็นงานกันนะครับ snipe เยอะหน่อย จะเป็นงานกันอยู่ กลางตึกกลาง ตึก
Fire in the hole!
แจ้งแจ้ง
You win.
เปลี่ยนมุมมั้งครับเปลี่ยนมุมมั้ง เล่นมุมเดิมจำเจ snipe ต้องมีความหลากหลายครับ
Fire in the hole!
ทีละดันแล้วครับ
Fire in the hole!
ทำไมยัดออกมาเรา
Fire in the hole!
ห้องเหล็กนี้ได้หรอ อ้าวล่วง
A time bomb is placed in position.
ส้มวางแล้วครับ
Fire in the hole!
เอาระเบิดแล้วครับ
Fire in the hole!
Enemy down.
ไปต่างครับ ไป
Fire in the hole!
คุ้มกันผมหน่อย ไดโนโอ้ ไดโนไม่คุ้มครองเราเลยอ่ะ กำ
Mission failed.
เสียดาย ไปไรเจาะส้มใช่ไหม อาฆาตทหารเลยฮะ
Fire in the hole!
ฮะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เคาน์เตอร์ โอ้ระเบิดที่ครับ
Enemy down.
ใจพอครับใจพอ
Fire in the hole!
ขึ้นมาแล้ว โดนละ50ครับ เฮ้ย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 ตัวนี้มาไงวะโอ้โห ซับเพื่อนไปมากนะครับตัวนี้ เกือบล้มเหมือนกันผมว่าห้องเหล็กแล้วล่ะครับ โอ้กระตุกกระตุก เพื่อนถ้าจะตามนี้อย่าตามเลย แยกเล่นเถอะ กระตุกมากครับคอม หาผู้ใหญ่ใจดีมั่งนะครับใครบริจาค เศษอุปกรณ์คอมให้ผมหน่อยก็ดี เช็คนะครับเช็คอยู่ไหนอยู่ไหน ชึบชึบ เอาเพื่อนเลื่อนรถบวกกันอยู่ครับอยู่ไหนครับเอ้า โอ้โดนครับ
You lose.
กระตุกมาก ไม่ไหวไม่ไหว ลองอัดแบบเปลี่ยนโหมด capture นะครับวันนี้ไม่ไหวจริงๆกระตุกมาก ใครใจดีก็บริจาคนะครับติดต่อมาได้เลยครับ CPU กับเมนบอร์ดนะครับ ก็ <laughs> ถ้าจะบริจาคสองอย่างนี้ก็บริจาคคอมให้ผมสักเครื่องนึงเลยดีกว่าครับ จริงๆ เช็คชึบชึบชึบ อยู่เกิดนะครับอยู่เกิดมันเพื่อนเราตายเกิดมัน อ่ะ ลงกันหน่อยน้องเบนซ์ เตะไม่ถึงระเบิดเขาก็ไม่ถึง คมกว่าครับคมกว่า
You win.
อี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 นิดนึง <laughs> ก็อันนี้เป็น part 1นะครับอัดไว้ part 1เดี๋ยวอัดต่ออีก part 1ครับ เอา part ละ10นาทีพอเดี๋ยวมันจะอัพนานเนาะ ดีกว่า